สาวก12คนที่พระเยซูทรงเรียกซีโมนเปโตรอันดรูยากอบและยอนฟิลิปมาทิวโทมัสยากอบปุตอัลเฟอัสทาเดอัสซิโมนยูดาบาโทโลมิว ทรงเรียกเธออีกคน ทรงเรียกเธออีกคน เป็นสาวกพระเยซูร่วมทั้งเธอและฉัน ทรงเรียกเธออีกคน ทรงเรียกเธออีกคน เป็นสาวกพระเยซูร่วมทำงานพระองค์ สาวก12คนที่พระเยซูทรงเรียกซีโมนเปโตรอันดรูยากอบและยอนฟิลิปมาทิวโทมัสยากอบปุตอัลเฟอัสทาเดอัสซิโมนยูดาบาโทโลมิว ทรงเรียกเธออีกคน ทรงเรียกเธออีกคน เป็นสาวกพระเยซูร่วมทั้งเธอและฉัน ทรงเรียกเธออีกคน ทรงเรียกเธออีกคน เป็นสาวกพระเยซูร่วมทำงานพระองค์
สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูเรย์อีกครั้งนะคะ ในชั่วโมงรวีวารศึกษานะคะ ในเช้าวันนี้นะคะ ก็ดีใจได้เจอเด็กๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ เด็กๆเป็นยังไงบ้างคะโอ้โห หลายคนไปโรงเรียนแล้วก็อีกหลายคนก็ยังเรียนออนไลน์อยู่เลยเนาะเบื่อหรือยังคะไม่เบื่อนะ เพราะว่าวัยของเราเป็นวัยที่ต้องเรียนหนังสือนะคะ เด็กๆ แล้วที่สำคัญครูเรียวขอบคุณพระเจ้านะคะ ในปีนี้เรายังมีโอกาสได้เจอกันในช่องทางออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่ของเรานะป.3 ถึงป.6 ก็ยังเรียนซูมอยู่ แล้วก็อนุบาลนะคะที่เรียนทาง วิดีโอ YouTube นี้นะคะ ก็ยังได้เรียนอยู่แต่ครูเรียวมีข่าวดีนะคะ เดือนหน้านะคะ เราอาจจะได้เรียนทางซูม จะได้พบปะคุณครูแบบหน้าต่อหน้าแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่คุณครูละวีทุกคนนะคะ อยากมีโอกาสได้สอนเด็กๆผ่าน ทางหลายๆช่องทางนะคะ เด็กๆรอฟังข่าวสารได้เลยนะคะ ค่ะ ในวันนี้ครูเรียวก็นำเรื่องราวดีๆในพระคัมภีร์นะคะ มาให้กับเด็กๆได้เรียนรู้ด้วยกันนะคะ วันนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพระเยซูเหมือนเดิม เพราะครูเรียวเคยบอกแล้วใช่ไหมคะว่า ในตลอดทั้งปีนี้เราจะเรียนรู้ชีวิตของพระเยซูด้วยกันว่าพระเยซู ทำอะไรที่ไหนอย่างไร บ้างนะคะ เพื่อให้เด็กรู้จักพระเยซูมากขึ้นเรื่อยๆ เหมือนเพลงหนึ่งที่บอกว่าฉันรักพระเยซูมากขึ้นทุกวันทุกวันนะคะ เมื่อเรารู้จักพระเยซูมากขึ้น เราก็จะรักพระเยซูมากขึ้นเรื่อยๆ เช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูเรื่องราวในพระคัมภีร์ด้วยกันในเช้าวันนี้เลยนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ
This is Jesus,
Heyo!
who is the Son of God and the Savior of the world. Jesus grew up in Nazareth
Hey, Jesus.
and was baptized by John in the Jordan River. Jesus began teaching about God's love and healing people of their sickness. One day, John saw Jesus walking by and told the people around him that Jesus was the Lamb of God. One of the people standing with him was Andrew, whose brother was Simon, who would later be known as Peter. Andrew went to find his brother and said, "We have found the Christ."
Whoa! Really? Come on!
Simon went with Andrew and met Jesus.
Uh-huh. I'm Simon.
Jesus looked at Simon and said, "Your name is Simon, son of John,
Yes, it is.
but you will be called Peter."
Okay.
On another day, Jesus was walking along the shore of the Sea of Galilee, and lots of people crowded around him to hear what he had to say.
Oh, hello. Well, oh, okay.
Jesus noticed two empty boats, for Andrew and Peter had left them and were washing their nets. Jesus stepped into one of the boats
Hey, Peter.
and asked Peter to take him out into the sea.
Aye, aye.
So he sat in the boat and taught the crowds from there. When he had finished speaking, he said to Peter, "Now go out where it is deeper and let down your nets to catch some fish." But Peter said, "We worked hard all last night and didn't catch a thing. But if you say so, I'll let the nets down again." And this time their nets were so full of fish, they began to tear.
Whoa!
They called to some other fishermen for help,
Hey, help!
and soon both boats were filled with fish. When Peter realized what happened, he fell to his knees before Jesus and said, "Oh Lord, please leave me. I'm such a sinful man." Jesus replied to Peter, "Don't be afraid. Come, follow me, and I will show you how to fish for people."
Really? Really?
And as soon as they landed, they left their nets and followed Jesus. So Simon Peter became one of Jesus' 12 disciples and followed his friend Jesus throughout his time on earth.
ค่ะเด็กๆเราก็ได้ชมเรื่องราวในพระคัมภีร์ไปแล้วนะ ก่อนอื่นที่ครูเรียวจะมาแบ่งปันเรื่องราวในพระคัมภีร์ที่เราได้ดูคลิปมาให้เราอธิษฐานด้วยกันก่อนนะคะเด็กๆสรรเสริญพระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับในเช้าวันนี้ขอบคุณพระองค์สำหรับเด็กๆทุกคนที่ได้เข้ามามีโอกาสได้เรียนรู้เรื่องราวของพระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้โปรดประทานสติปัญญาความเข้าใจให้กับเด็กๆทุกคนด้วยแล้วก็ขอพระเจ้าอยู่กับเด็กตลอดทั้งวันนี้ขอให้ทุกวัน เด็กๆจะรักพระเยซูมากขึ้นเรื่อยๆขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ค่ะเด็กๆเด็กๆรู้จักผู้ช่วยไหมคะ ผู้ช่วยคือใครนะคะ ผู้ช่วยอาจจะในโรงพยาบาลนะคุณหมอก็มีผู้ช่วยเป็นพยาบาลหรือแม้แต่ที่บ้านนะคะ น้องอาจจะมีพี่นะอาจจะมีผู้ช่วยเป็นน้องในการช่วยกันทำงานบ้านหรือว่าช่วยคุณพ่อคุณแม่นะคะหรือแม้แต่ทำงานบริษัทนะคะถ้าเราอาจจะเห็นคุณพ่อคุณแม่ของเราทำงานบริษัทนะคะอาจจะมีคุณพ่อคุณแม่ของเราอาจจะมีผู้ช่วยในการทำงานด้วยเพราะว่าเวลาเราทำอะไรใช่ไหมคะเราไม่สามารถทำคนเดียวได้สำเร็จถ้ามันเป็นงานที่ต้องใช้คนต้องใช้ความคิดหรือว่าต้องร่วมมือร่วมใจกันในพระคัมภีร์ยังมีบอกว่าทำไมคะสองคนนะก็ดีกว่าคนเดียวใช่ไหมคะเพราะว่าทำไมคะ เขาสามารถที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ดังนั้นผู้ช่วยจึงเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะเหมือนเรื่องราวที่เราได้ชมไปแล้วเมื่อกี้นี้นะคะเป็นเรื่องราวตอนที่พระเยซูทำไมคะ หาผู้ช่วยนะคะหรือว่า หาสาวกนะคะเรียกสาวกของพระองค์นะคะพระเยซูนะก็อธิษฐานเด็กๆจำได้ใช่ไหมคะอาทิตย์ที่ผ่านมาพระเยซูโดนมารมาทดลองถึง3ครั้งในขณะนั้นพระองค์นะอธิษฐานเพื่อที่จะทำงานของพระองค์แม้แต่งานนี้ก็คือการเรียกสาวกหรือเรียกผู้ช่วยของพระองค์มาเพื่อที่จะพูดเรื่องราวของพระเจ้าเพื่อจะติดตามพระองค์ไปทุกคนทุกแห่งนะคะจนสุดท้ายนะคะพระองค์ก็สามารถที่จะชนะมารซาตานด้วยเลยค่ะด้วยพระคำของพระเจ้าหรือว่าพระคัมภีร์นั่นเองนะคะเด็กๆพอหลังจากนั้นพระเยซูก็เดินทางเลียบชายฝั่งทะเลนะคะทำไมคะเกิดอะไรขึ้นพระเยซูเห็นซีโมนนะคะก็ ซีโมนเปโตรนะคะแล้วก็น้องชายของเขาแล้วพระเยซูบอกคนนี้แหละคือคนที่จะเป็นผู้ช่วยของเรา ในขณะนั้นเปโตรนะคะกำลังหาปลาอยู่แต่เขาไม่ได้เลยส่วนพระเยซูนะคะก็กำลังเดินทางพูดเรื่องราวของพระเจ้าอยู่ก็มาจุดตรงที่เปโตรแล้วแลเห็นเปโตรก็ขึ้นไปบนเรือของเปโตรใช่ไหมคะแล้วก็บอกกับเปโตรว่าทำไมคะ เปโตรให้ไปที่น้ำลึกแล้วก็ไปหย่อนอวนนะคะอวนก็คือที่เขาเอาไว้ ดักปลาหรือว่าจับปลานะคะ เปโตรก็บอกว่าอะไรโอ้ยผมอะหามาตั้งแต่เช้าละไม่เจอปลาสักตัวเลยยังไงก็ไม่ได้หรอกครับวันนี้ แต่สุดท้ายพระเยซูบอกว่าเชื่อเรานะแล้วก็ไปหย่อนอวนลง ตรงนั้นนะตรงที่เราบอกพอหลังจากนั้นเปโตรก็หย่อนอวนลงไปเกิดอะไรขึ้นคะเด็กๆโอ้โห ได้ปลาเต็มอวนเลยแล้วเขาก็เลยเรียกเพื่อนๆมาแล้วสินี่มาหย่อนอวนตรงนี้เราจะได้พบปลาเยอะๆพอเขาเห็นปลาที่เยอะเขาอัศจรรย์ใจมากๆเลยพระเยซูไม่ใช่คนธรรมดาแน่ๆเลยเด็กๆเขาก็เลยไป คุกเข่าต่อหน้าพระเยซูแล้วบอกว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าแล้วพระเยซูว่าเราจะให้เธอน่ะเป็นผู้ช่วยเรานะเราจะให้เธอนะ ไหมคะประกาศกับทุกคนให้ได้มีให้คนหลายๆคนได้รู้จักพระเจ้าเหมือนเธอ หาปลาเลยนะเธอจะได้ปลาเยอะแยะใช่ไหมแต่เธอจงทิ้งสิ่งเหล่านี้แล้วตามเรามา เปโตรก็ทำตามแล้วเปโตรก็ไปเป็นสาวกของพระเยซูนะคะเรื่องนี้นะคะทำให้ครูเดียวรู้ว่าจริงๆแล้วพระเยซูนะ ไม่ได้เลือกเฉพาะคนที่ทำไมคะ มีความรู้ เก่งหรือว่าโอ้มีบ้านใหญ่โตมีเงินมากมายในการที่จะติดตามพระเยซูแต่ว่าพระเยซู เรียกคนธรรมดาแล้วที่สำคัญคนนั้นนะต้องรักพระเยซูด้วยนะคะเด็กๆเช่นเดียวกัน พระเยซูก็เรียกเด็กๆมาเป็นสาวกของพระองค์หรือว่าเป็นผู้ช่วยของพระองค์ในการพูดเรื่องราวของพระเจ้านะคะอย่าลืมนะคะว่าเราทุกคนนะเป็นสาวกของพระเยซูเพราะเรารู้ว่าพระเยซูทำไมคะ ตายแทนเราเสียสละแทนเราเพื่อให้เราทุกคนทำไมคะมีความสุขขอพระเจ้าอวยพรเด็กๆนะในเช้าวันนี้แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมนะคะให้เราเรียนรู้จักชีวิตของพระเยซูเพื่อเราจะรู้ว่า พระเยซูรักเรามากแค่ไหนนะคะก่อนอื่นที่เราจะจบในบทเรียนนี้นะคะให้เด็กๆเนาะ ใช้เวลาในการที่จะอธิษฐานกับครูเรียวนะขอที่เราจะเป็นสาวกที่ดีของพระเยซูนะคะ ข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญพระองค์ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงเลือกพวกเราทุกคนให้ได้รู้จักพระเจ้าให้รู้จักพระเยซูขอพระองค์โปรดทรงอวยพรที่เราจะ รักพระองค์มากขึ้นเรื่อยๆมีสิ่งใดที่เราทำไม่ดีขอพระเจ้าโปรดทรงช่วยเหลือเราที่เราจะผ่านพ้นสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์โควิดหรือว่าในเรื่องของ สุขภาพร่างกายของเราเองที่จะแข็งแรงแล้วก็เป็นเด็กที่ตั้งใจเรียนเป็นเด็กที่รักพระองค์มากขึ้นเรื่อยๆด้วยเราอธิษฐานขอบคุณพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนค่ะเด็กๆเดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมด้วยกันนะคะวันนี้มีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆทำด้วยกันนะคะบ๊ายบายไปแล้วนะคะพระเจ้าอวยพรค่ะ